กู้ข้อมูลไฟล์ที่เราแก้ไขไปเมื่อ 1 นาทีที่แล้ว 1 ชั่วโมงที่แล้ว หรือว่า 1 วันที่แล้ว หรือว่า 1 เดือนที่แล้ว หรือ 1 ปีที่แล้วผ่านตัว Microsoft OneDrive อย่างตัวอย่างนะผมมีการแก้ไขไฟล์เนี้ยไปทั้งหมด 3 เวอร์ชันเนาะตั้งแต่ 38 นาทีที่แล้ว แล้วก็ 38 นาทีที่แล้ว แล้วก็ 37 นาทีที่แล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะผมเราอยากกู้คืนไฟล์ที่เป็นเวอร์ชันไหนก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะผมเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องให้นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้แหละคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick การใช้งานนะผมในส่วนของชุดนะครับผมชุด Microsoft 365 นะครับผมจะอยู่ในส่วนของ OneDrive เนาะก็มีสมาชิก Microsoft 365 ของผมนะผมมีการถามเข้ามานะครับผมว่าเรานะผมมีการแก้ไขไฟล์นี้ไปแล้ว หรือว่าเกิดวันใดวันหนึ่งใช้งานไฟล์ไปเนี่ยไฟล์มันอยู่ๆมันก็เสียหายเนี่ยเราสามารถย้อนกลับหรือว่า restore ไฟล์ตอนนั้นไปเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ได้ไหมนะผมยกตัวอย่างนะสมมติเมื่อวานผมมีการแก้ไขไปไฟล์ไปสมบูรณ์แบบเสร็จทุกอย่างเลยนะผมพอมาวันนี้ปุ๊บไฟล์นั้นเนี่ยมีความเสียหายนะผมเราอาจจะเผลอลบอะไรไปสักอย่างนึงไม่สามารถ undo กลับมาได้ หรือว่าไฟล์เกิดเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถย้อนนะย้อนเวลาหรือว่า restore ไฟล์เนี่ยกลับไปที่เวอร์ชั่นของเมื่อวานได้นะผมผ่านตัว Microsoft OneDrive นะครับผมถ้าใครใช้อยู่นะครับผมก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆนะผมก่อนอื่นนะผมถ้าเราจะทำวิธีการนี้ได้เนี่ยเราต้องเก็บไฟล์ไว้บน OneDrive ก่อนนะผมใครที่ยังไม่รู้จัก OneDrive เนี่ยลองไปศึกษาอันนี้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาดูคลิปนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะผมอันนี้เป็น OneDrive ที่ผม map ไว้บนเครื่องเนาะเราจะทำทั้งหมด 2 แบบนะทั้งแบบ map ผ่าน OneDrive บนเครื่อง แล้วก็ทำผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับผมสำหรับเว็บไซต์เนาะผมจะเข้ารอไว้เลยแล้วกันนะครับผมเข้าไปที่ office.com นะครับผม office.com ปึ๊บนะครับผมหรือว่า microsoft365.com ก็ได้นะ ได้เหมือนกันนะ ผมก็จะกด sign in ไปนะครับผมถ้าใครขึ้นให้ล็อกอินเนี่ยก็ล็อกอินเป็น Email ที่เราใช้งานอยู่นะครับผมที่ใช้งาน OneDrive ตรงนั้นอยู่นะครับผมพอเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่มุมซ้ายบนนะครับผม จะเป็นหน้า Portal หรือว่าหน้า Service ของ Microsoft นะครับผมมุมซ้ายบน จะมีคำว่า OneDrive อยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นหน้าเซิร์ฟเวอร์ของ OneDrive นะครับสามารถ access เข้าถึงผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลย ก็จะเห็นโฟลเดอร์เหมือนกันกับอันนี้นะครับให้ดูเห็นไหมโฟลเดอร์เหมือนกันไหมท่องเที่ยวรับไฟล์อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับผมตามนี้นะครับผมก่อนอื่นเราไปทำที่หน้าเครื่องก่อนเนาะ ทำที่หน้าเครื่องก่อน ต้องดูด้วยนะผมว่า ถ้าเป็นหน้าเครื่องเนี่ยต้องดูด้วยว่าเวอร์ชันอันนี้หรือเปล่านะผมเวอร์ชันรองรับหรือเปล่านะผมเป็นเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า OneDrive เนาะสมมติผมสร้างไฟล์ไว้ที่ในส่วนของ โฟลเดอร์รับไฟล์ตรงนี้นะผมแล้วก็เข้าไปปุ๊บจะมีไฟล์ Excel ไฟล์หนึ่งอยู่ กดเข้าไปครับผมซึ่งณตอนนี้ไฟล์เนี้ยเป็นเวอร์ชันในตารางเนี้ยเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับผมจะเปลี่ยนสมมติเมื่อวานผมเซฟข้อมูลปุ๊บเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยมาวันนี้ผมจะเปลี่ยนข้อมูลเซฟเป็น AA ทั้งหมดเลยเป็น A ทั้งหมดส่วนนะครับทั้งตารางเลยนะครับแล้วก็กดเซฟไปนะครับผมอันนี้ไฟล์เซฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับเกิดพรุ่งนี้เกิดเปลี่ยนใจว่าเอ้ยอยากกลับไปใช้ชุดข้อมูลที่เป็นตัวเลขเหมือนเดิมจะทำยังไงนะครับผมอันนี้ให้นึกภาพตามเนาะแล้วก็นึกภาพว่าจะเอาไป adapt ใช้กับของตัวเองได้ยังไงนะผมก็จะไม่ทำการสร้างใหม่นะผมก็จะมาคลิกขวานะครับผมแล้วก็เลือกเป็น OneDrive ตรงนี้นะครับถ้าเป็น Windows 10 เนี่ยจะขึ้นคำว่า Version History เลยเนาะถ้าเป็น Windows 11 เนี่ย OneDrive เนี่ยก็จะขึ้น OneDrive ก่อนแล้วก็มันจะมีซอยย่อยๆออกมาก็จะเลือกเป็น Version History ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่าประวัติการแก้ไขนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับผมก็จะเห็นว่ามีเวอร์ชันทั้งหมด4เวอร์ชันนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชันของเมื่อวานนะครับผมที่ผมแก้ไขล่าสุดซึ่งเป็นข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลปัจจุบันนะครับผมนี่ข้อมูลปัจจุบันก็คือถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยข้อมูลเนี่ยเป็นตัว A ทั้งหมดแน่นอนนะครับผม ผมอยากกู้คืนนะผมย้อนกลับไปเมื่อข้อมูลยังเป็นตัวเลขอยู่นะครับผมก็จะมาดูให้แน่ใจว่าเอ้ยเวอร์ชันนี้มันใช่เวอร์ชันที่ต้องการหรือเปล่าจะไม่ restore ทันทีนะครับผมจะไม่ restore ทันทีสังเกตว่าผมเปิดไฟล์เนี่ยนะครับข้อมูลเป็นตัว A ทั้งหมดนะครับ ผมก็จะคลิกขวาเลือกเป็น version history นะครับผมจะเช็คก่อนว่าเวอร์ชันของเมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่ผมต้องการหรือเปล่าผมก็จะกดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับผมกดดาวน์โหลดปุ๊บเขาก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดมาให้เห็นไหมขึ้นมาดาวน์โหลดนะครับสามารถกด Open ได้เลยหรือว่ากด Save As ก่อนก็ได้นะครับสังเกตว่าพอเราเปิดขึ้นมาแล้วข้อมูลเป็นตัวเลขนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ผมต้องการเมื่อวานใช่ไหม ผมก็จะกดปิดไปซึ่งเป็นเวอร์ชันถูกต้องนะครับ ผมก็จะกดคำว่าจุดตรงนี้3จุดกดคำว่า restore รอเขา restore สักครู่นะครับผมมันจะมีคำถามต่ออีกว่ามันสามารถ restore ได้นานแค่ไหนนะผม1ปีผมยังเคย restore มาแล้วนะ restore ย้อนกลับไปเมื่อ1ปีที่แล้วอันนี้เคยทำนะครับอันนี้ความระยะเวลาในการ restore เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเนาะทั้งอินเทอร์เน็ตสเปคเครื่องนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไมมันนานจังทั้งที่ไฟล์มันค่อนข้างเล็กนิดเดียวนะครับผมก็ขึ้นว่า restoring นะครับผมก็กำลัง restore นะครับผมอันนี้ปกติไม่นานขนาดนี้อันนี้คือข้อเสียในการทำผ่านตัว map OneDrive ตรงนี้เนาะถ้าทำผ่านหน้าเว็บเนี่ยจะค่อนข้างเร็วกว่านี้นะครับผม สมมติผมกดปิดไปเนาะสมมติติ้งต่างว่าผมตีว่ามันน่าจะทำเสร็จแล้วแหละแต่ว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันไม่บอกว่ามันทำเสร็จแล้วผมจะลองเปิดดูมันต้องเป็นอันนี้ restore ไม่สำเร็จนะครับผม restore ไม่สำเร็จอ๋อเหมือนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเอาใหม่ลองเปิดใหม่ดูนะผม เหมือน restore สำเร็จแล้วนะผมเปิดมาเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะผมรอให้เขาเซฟอันนี้ก่อนเดี๋ยวลองกดเปิดดูนะผม ว่าเป็นตัวเลขหรือเปล่าโอเคเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะผมกดเซฟไปครั้งหนึ่งนะผม ทีนี้ผมแก้ไขไปอีกอ่ะ พิมพ์มั่วตัวอะไรอ่ะสมมติปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมในตารางตอนนี้ไม่มีตัวเลขทั้งหมดนะมีตัวภาษาอังกฤษผสมนะครับผม กด save อีกนะครับผมกด save อีกปึ๊บทีนี้เราจะไป restore หน้าเว็บไซต์ อันนั้นน่าจะชัวร์กว่านะผม restore หน้าเว็บไซต์จะค่อนข้างแม่นยำแล้วก็มี process ที่ชัดเจนกว่านะครับกดปิดไปนะผมเดี๋ยวลองไปหน้าเว็บไซต์แล้วก็ไปเปิดดูว่าข้อมูลเป็น ข้อมูลที่เป็นมั่วๆหรือเปล่านะผม เมื่อกี้อยู่โฟลเดอร์รับไฟล์ใช่ไหมของ OneDrive นะผม มาที่ My File นะผมเลือกรับไฟล์ ก็จะเห็นไฟล์งานตรงนี้ job นะครับก็จะขึ้นว่ามีการแก้ไขเมื่อ ไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีที่แล้วนะผมกดเปิดเข้าไปนะผมสังเกตว่าไฟล์ตัวนี้มีการแก้ไขแบบมั่วๆเลยนะผมเราก็ใช้วิธีการ restore เหมือนเดิมนะครับผมกดปิดไปนะครับผมไปที่จุด 3 จุดนะครับผม version history เห็นไหมถ้าหน้าเว็บไซต์จะขึ้นแบบนี้เลย กดเข้าไปครับผมเขาจะบอกว่ามีทั้งหมด 7 เวอร์ชันนะครับผม7เวอร์ชันไอเวอร์ชันตัวเลขที่ผมต้องการน่าจะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันตัวอักษรนะครับผมตัวอักษร อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ผมแก้ไขล่าสุดเมื่อกี้ที่ผมพิมพ์ข้อความเข้าไป ผมจะย้อนกลับมาเป็นเวอร์ชันตัวเลขนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะดาวน์โหลดเวอร์ชันหรือว่า Open File ดูก่อนได้เนาะลองกด Open File ดูว่าจะสามารถ Open File ดูได้หรือเปล่านะ มันเป็นคล้ายๆกับเหมือนการดาวน์โหลดนะครับผมลงมาที่เครื่องเป็นเวอร์ชันที่เราต้องการนะผมเราสามารถกด Restore จากตรงนี้ก็ได้นะผมแต่ผมจะไปกดหน้า Restore จากหน้าเว็บแล้วกันเนาะ ก็กดจุด3จุดกดคำว่า Restore ครับผมเห็นไหมมีเวอร์ชันที่ 8 เพิ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน ซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวเลขนะตอนนี้นะลองกดเปิดดูนะ ต้องเป็นเวอร์ชันที่เป็นตัวเลขนะที่ไม่มีข้อมูลข้อความที่มันพิมพ์เข้าไป เป็นเวอร์ชันตัวเลขเรียบร้อยนะครับ เท่านี้เองครับผมเราก็จะสามารถย้อนกลับไปเวอร์ชันที่เราต้องการหรือเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดได้นะครับผมถึงแม้กระทั่งไฟล์พวกนี้อาจจะเสียไปแล้วเราก็จะยังสามารถย้อนกลับไปนะไปเวอร์ชันก่อนหน้านี้ได้นะหรืออาจจะดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำเป็นไฟล์ใหม่เลยก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะในส่วนของการใช้งาน Microsoft OneDrive ครับผมปิดท้ายนะผมใครต้องการใช้งาน Microsoft 365นะผมใช้งานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์ MacBook iPad มือถือนะ Word Excel PowerPoint แล้วก็มีตัว OneDrive Cloud Storage ให้ด้วยทั้งหมดมีพื้นที่ให้ 1,024 จิกหรือว่า1 TB นั่นเองครับสนใจใช้งานเข้ากลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมไปดูรายละเอียดก่อนได้เนาะโอเคผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ